สวัสดีนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมายกยอนะครับวันนี้ เราจะมายกยอหาปลาสลิดไปทำแดดเดียว ตอนนี้บ่อเราเริ่มมีปลาสลิดแล้วแต่ตัวยังไม่ใหญ่มากนะครับตัวกำลังเล็กๆแต่ว่า มันก็อยากกินปลาสลิดแดดเดียวเนาะก็ต้อง ดำเนินการก่อนถือว่ารสชาติก็ใช้ได้เคยได้ไปได้ไปหน่อยหนึ่งลองไปทำก็โอเคอยู่แต่ตัวไม่ใหญ่มากนะฮะแต่ก็จะลองเอายอมายกดูวันนี้ก็เลยติดกล้องติดอุปกรณ์มาด้วยถ่ายไว้นะครับเดี๋ยวขั้นแรกได้มาแล้วอันนี้ก็คืออุปกรณ์ยอที่ทำไว้เป็นสะดุ้งเล็กนะฮะอันนี้ ก็จะประกอบเลยแล้วเดี๋ยวก็จะเริ่มยกเลยวันนี้แดด ดี นี่ได้แล้ว สำเร็จ ถึงได้แล้วแล้วก็เดี๋ยวจะไป วางที่หม่องเรา นะครับนี่ วางไว้เรียบร้อย ปุ๊บ เดี๋ยวก็รอสักพักหนึ่งถ้าอยากให้เข้าเยอะชัวร์ๆก็เดี๋ยวเอาอาหารมาอ่อยด้วย เดี๋ยวสักครู่นะครับจะไปเอาอาหารมาก่อน ระหว่างที่รออยู่พักหนึ่งตอนนี้รู้สึกว่าปลาจะใกล้ปลาเริ่มจะเข้าแล้วนะขออนุญาตใส่แว่นหน่อยนะครับเพราะว่า แดดมันร้อนมากเลยไม่ไม่ค่อยถูกกับแสงแดดเนี่ยสายตาไม่ค่อยถูกกับแสงแดด นี่ก็พร้อมแล้วไป เรา เอาละ พร้อมแล้วก็ลุยกันเลย ไม่ได้ปลาสลิดเลยปลาสลิดไม่เข้าแต่ก็ แต่กุ้งก็เข้าน่าดูนะฮะนี่กุ้ง กุ้งตัวยังเล็กอยู่ ไซส์ยังไม่ใหญ่ลูกค้าที่รอกุ้งไว้ก็อดใจรอจะพยายาม จัดหามาให้ได้นะครับ เนี่ย ตัวมันน้อยหนึ่งกุ้ง นะฮะ ปล่อยตาย แล้วก็ นี่ได้ปลานิล แต่วันนี้เราตั้งใจจะมาหาปลาสลิดนะครับ ปลานิลเราไม่ วันนี้เราไม่ใช่เราไม่ไม่ใช่เป็นปลานิล นี่นะฮะ ปลานิลก็ปล่อยไปก่อน น่าจะอากาศมันร้อน อากาศมันร้อน เดี๋ยวค่อยเย็นๆดีกว่าเย็นมารออีกทีเดี๋ยวทิ้งไว้นี่แหละ ถือว่าวันนี้ ยังไม่เข้าเป้านะครับ แต่ถือว่าทดลองก่อนแต่ว่าเย็นๆน่ะน่าจะเข้าเพราะปลามันอาจจะเข้าเย็นๆเพราะนี้มันร้อนแล้วก็หลบตามพุ่มไม้ใบหญ้า เดี๋ยวเราตั้งไว้ เดี๋ยววันนี้เอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวอีกพักหนึ่งถ้าแดดร่มลมตกจะมาลองดูอีกทีหนึ่งน่าอาจจะได้ผลแต่วันนี้ ยังไม่ผ่านนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรต้องทดลองทำกันต่อไปบ๊ายบาย